เขาเดินเข้าออกในซอยทุกวันเพื่อนฝูงทุกคนต่างรักใครเขา ทุกๆตอนเช้าแต่งตัวไปเรียนไม่เคยจะเคจะขาด พ่อแม่ภูมิใจมีลูกผู้ชายเอาการเอางานเอาเรียน ก่อนชีวิตนี้ดังไม้ใกล้ฝั่งหวังพึ่งพาลูกชายคนเดียว โอ้ โอ้โอ้เจ้าเด็กหนุ่มของพ่อ โอ้ โอ้โอ้เจ้าเด็กหนุ่มของแม่ ตกเย็นเลิกเรียนกลับบ้านตามเคยห้อยโหนรถเมล์อย่างเก่า นึกถึงกับข้าวบนจานใบเก่ามีแม่กับพ่อล้อมวง เอ้ยกูร้องมั่วเออเออถูกแล้วว่าวง แต่แล้วอันใด ลูกมือดับไปมีสัตว์ร้ายมองดูคล้ายว่าคน ทำร้ายร่างกายรุมตีจนตายแล้วสลายร่างหายนิ่งคน โอ้ โอ้โอ้เจ้าเด็กหนุ่มของพ่อ โอ้ โอ้โอ้โอ้เจ้าเด็กหนุ่มของแม่ ว้าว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  ว้าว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  ว้าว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  พอมารู้ข่าวร้ายลำร้องแทบวางไว้ที่เกือกลงกับกองเลือดของลูก ลูกฉันทำอะไรเขายังไม่ควรตายหนุ่มน้อยผู้มีอนาคตไกล แค่สีเสื้อไม่เหมือนท่านสอนแต่ปากไหนดีสีใครนั้นสีมึงดีสีกู ความรังพังทลายแต่นี้จะอยู่อย่างไรเพราะหัวใจเพียงดวงเดียวแหลกสลาย โอ้ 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 ตั้งแต่บัดนี้ไม่มีอีกแล้วเด็กหนุ่มคนดีประจำซอย พ่อแม่ก็หายครอบครัวสลายไม่สายทุกคนก็ลืม โอ้ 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 โอ้ย โอ้ยเจ็บคอชิบหายเป็ดเอ้ยร้องเพลงเสียงพี่ปูเนี่ย ชอบฟังเพลงชอบฟังใครไม่เคยฟังเพลงเพื่อชีวิตพยายามฟังเนื้อหาไว้นะ เปิดเปิดเพลงแนวใหม่ให้ฟัง มันเนื้อหามันสะเทือนใจมาก ฟังเส้นสุดท้าย ตอนตะวันบ่ายค่อยลงมา นายสั่งให้ลงมือฆ่า เด็กตาดำๆศรัทธาสลาย ความเป็นตายไร้เรียงเป็นฉาก จากเริ่มจนนี้ไม่นานเหนี่ยวไกปืนเหยียบศพข้ามไปคว้าเอาเงิน ไม่เคยหนีหนีใจผู้ใด แรงมาแล้วก็แรงไปกัดแก่งแย่งชิงก้อนเงินจนพบ กับนาย ผู้มากลายด้วยบารมีเงิน ยิ่งใหญ่ครับเมืองทุกคนทุกต้องห่มหูหมู่กลุ่มต่ำ ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางด้านนายส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป ลงผิดคิดภาคภูมิใจ ก่อนเดินมาถึงวันนี้ เด็กโชคร้าย เขาเห็นนายซื้อขายกัญชา นายมองแล้วส่งสายตาฉันภาวะ ใจตกลงตีนไปตายซะเถิด หันมือเข้าหาหันปืนเข้าหาหัวนาย เหนียวไกลและฉันโล่งใจได้กลิ่นไอของความดีงาม ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนาย ส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป ลงคิดภาคภูมิใจก่อนเดินมาถึงวันนี้ นี่คือครั้งหนึ่งที่ภูมิใจ ว่าฉันยังเป็นมนุษย์ หัวใจลอยล่องไปแสนไกล ขอตกตาย ด้วยมือตัวเอง ปัง อ้าวแม่ยกอันดับหนึ่งฉันสั่งวันทองแล้วฉันต้อง ยอม ไม่ได้แม่ยก วี พี หลายๆคนกดของขวัญให้เยอะๆนี่ตายไม่มีตังกินข้าวค่ารถออกไปนู่นไปนี่ สวยก็ดีแล้วเป็นไง แต่เธอรักใครไม่เคยจริง สวยแต่ใครจะก็ทิ้งวันทองคงมาซิ่งในใจเธอ เอาแต่ใจไงนี่เป็นคนเอาแต่ใจนะเว้ยเวลาอยากทำอะไรอยากลองอะไรใครจะทำอะไรแบบไม่เต็มใจ สวยก็ดีแล้วเป็นไงแต่เธอ รักใคร ไม่เคยจริง สวย
ดี เด็กๆ เมื่อกี้ว่าโรดมร้องเพลงอะไรวันทองเนี่ยสมน้ำหน้า เดี๋ยวก็มามั้ง บินลาเดนนั่นมันอี อีเกียนฟีฟ่าแล้ว คิมบินตลอด
ต่อให้ดวงอาทิตย์จะมือมีรับแรไป มีเธอแก่ เห็นไหมร้องเพลงที่ไม่ตั้งใจเห็นไหมเป็นไง เป็นไง สวยก็ดีแล้วเป็น ไง แต่เธอรักใคร ไม่เคยจริง สวยรักใครแล้วก็ เทงวันทองคงมาสิงในใจเธอ คนที่เธอรักคนที่เธอรักนั้นมีมากมายจริง คนที่เธอทิ้งคนที่เธอทิ้งนั้นเสียดายเท่าไร อย่าได้คิดนะว่าฉันนั้นรักเธอจริงเปรียบเธอรักฉันก็จริงไม่แค่ อะไรอย่าได้คิดนะว่าสวยก็แค่ดูดีกว่าใคร สวยแล้วเป็นไงทำไมร้องเดียว ว่าให้เธอนั้นมีใจแต่เธอ